อันรอ ดูหน้าขาว เจ้าจิมย่อง แม่ไม่มองแต่ มน เจ้ารังจงเป็นขอน ฐานอดจมจมโย โลปักไปประไม้ทับสมสปาปากลม มุ่งวังยำ ปะฟ้าจนตาน วันบันตั้ง วันอาจารย์ มือคอขา รักเจ้าใหญ่ ลอยไปไป เขาเรียนใจ
วัน
ที่ four five six seven eight nine ten
อืมเย่ เก่งจังเลย
บน นี่ นี่
อะไรครับ
นี่ นี่ไง นี่ เจ็ดเจ็ด
อะไรครับ รถอะไรครับ
โค
รถอะไรครับ
นี่ นี่เหลือ
ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับมียัง
นี่นี่
ขอบคุณครับมีก่อน
นี่ กับเจ็ด
ยายสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับมียัง
ครับ
ยาว สอเสือดาวคะนอง
โฮ
หอหีบใส่ผ้า
ห้า
รอจุฬาห้าพยองออ่างเนืองนองหอนักพูดตาโต
โล ตาโต
อื
โอเค
ม นกฮูกตาโตโต
ไก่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 
ตัว
จะเดินไปหยิบลูกบอล
มน
ทันใดนั้น
น้ำลายจะไหล
ปัง
ลูกบอลกลม
กลม
จะกลิ้งกลิ้งไป
จริง ไป
กลิ้งหนีเจ้านายไม่ให้เล่นเรา
เราไป ให้ไหน เรา
ลูกบอลของฉันจะหนีไปไหนกลับมานะ
พูดตาม
ไม่บอก
ไม่พูด
แม่ก๊อกจะเดินไปหยิบหุ่นยนต์ ทันใดนั้น
มันดิบงู
เดินไปให้ไกล เดินหนีเจ้านายไม่ให้เล่น
เรา
เราไม่เล่นหุ่นยนต์ก็ได้ เล่นอย่างอื่นดีกว่า
จึงจึงจึง จึงจึงจึง จึง จึงจึงจึง อุ้ยหลบเหรอ มีหลบด้วย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ โอ้มาแล้วจึงจึงจึง จึงจึงจึง จึงจึงจึง ไปไหนอะ ไม่ได้แล้วเหรอ ฮะอ๋อตัวนี้แทนอ่ะ
แกน
เออเอาตัวนี้อ่ะ
ยา
อย่า ว้ายน่ากลัว
ก็
เออว้าตัวอะไร ตัวอะไรจระเข้ อย่าจระเข้ อย่าทำไมอ่ะ ป๊าป๊าหยุดได้ไหม
ตูล้างก้นก่อน
อ่าเดี๋ยวป๊าหยุดนะ หยุดนิดนึง นี่ดูเด็กดื้อ เด็กดื้อกำลังเอาแต่ใจ โอ้
มาม่า
ไปอาบน้
มาม่า
ำไม่เอา ไม่เอา
มาม่า
ป๊าหยุดได้ไหม ป๊าป๊าหยุดได้ป่ะ กวี ป๊าหยุดได้ไหม
เจาะตามั่งแล้วนะ
ตามน้ำกัน
ใส่ดีดี อืม
มาดูเด็กดื้อใส่กางเกงยากกันนะครับ
อืม ก็วี เอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิ เอาสิใครจะเก่งอ่ะ ใส่กางเกง นี่ไง ใส่ ได้แล้ว อ่ะโอเค อ่ะ
เรียบร้อยใส่กางเกงได้เลย
มาหาแม่เรา โอ้มาหาแม่เรา